สำหรับผู้อพยพชาวโรฮิงญาและชาวบังคลาเทศชุดแรกรวม สามสิบเจ็ด คนตอนนี้กำลังถูกผลักดันออกนอกประเทศนะครับ
ค่ะ
หลังจากถูกทางการคัดแยกแล้วครับว่าเป็นผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย แม้ว่าพวกเขานะครับจะเป็นกลุ่มที่เดินทางเข้าประเทศพร้อมกับชาวโรฮิงญาเหยื่อค้ามนุษย์รายอื่นๆกว่าร้อยคน ติดตามจากรายงานของคุณมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนครับ
ชาวโรฮิงญาและชาวบังกลาเทศจำนวน สามสิบเจ็ด คนที่พลัดหลงจากแคมป์บนเขาแก้วในตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ถูกทางการจับกุมตัวและตั้งข้อกล่าวหาหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย พวกเขาถูกคุมขังอยู่ในห้องขังในสภาพแออัดเป็นเวลา สอง วัน หลังศาลตัดสินว่ามีความผิดหลบหนีเข้าเมือง และกำลังถูกส่งต่อไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสะเดา อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา เพื่อผลักดันกลับไปยังประเทศต้นทาง ส่วนคนที่เหลืออีกจำนวน หกสิบสาม คน พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรรัตภูมิสอบสวนพบว่าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ จึงถูกส่งตัวไปยังสถานคุ้มครองผู้ตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ ภายใต้การดูแลของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา ชาวโรฮิงญาและชาวบังกลาเทศจำนวน สามสิบเจ็ด คนที่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวที่สถานีตำรวจภูธรรัตภูมิกลุ่มนี้นะครับกำลังจะถูกส่งตัวต่อไปยังตม.เพื่อที่เจ้าหน้าที่ตม.นะครับจะนำตัวส่งกลับไปยังประเทศต้นต้นทางนะครับ ซึ่งพวกเขานั้นเป็นกลุ่มที่ถูกจัดว่าเป็นกลุ่มผู้หลบหนีเข้าเมืองครับ นายอาริสชาวบังกลาเทศวัย ยี่สิบห้า ปีบอกว่าพวกเขายากจนและต้องการเดินทางไปหางานทำในประเทศมาเลเซีย โดยมีนายหน้าเป็นผู้นำทาง แต่ขณะนี้ถูกนายหน้าทิ้งลอยแพและไม่สามารถติดต่อกับใครได้เลย เขาบอกว่าหากเดินทางไปยังประเทศมาเลเซียไม่ได้ ก็จะกลับไปยังประเทศบังกลาเทศ
We want to go Malaysia, but uh, it's not possible. If uh, this is not possible, if it's not possible to go Malaysia, then we want to go back in Bangladesh.
ส่วนนายมูฮัมหมัดฮาชิม ชาวโรฮิงญาวัย ยี่สิบห้า ปีบอกว่าเขาอพยพลี้ภัยมาจากรัฐยะไข่ประเทศเมียนมา จะเดินทางไปทำงานในประเทศมาเลเซีย โดยจ่ายเงินผ่านนายหน้าเช่นกัน เขาบอกว่าหากเข้าไปยังประเทศมาเลเซียไม่ได้ ก็ขอไปยังประเทศอื่นๆ แต่ขอให้อย่าส่งตัวเขากลับไปยังประเทศเมียนมา
Do you need to go back to Myanmar?
Now.
No. But you need to go to Malaysia only.
Only Malaysia, yeah, and another country, European country.
Another country. If impossible to go to Malaysia, how?
Uh, that is, I don't know.
Don't know.
พวกเขาจะถูกควบคุมตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสะเดา ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่าจะมีแนวทางผลักดันออกนอกประเทศอย่างไร มูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารุน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน